สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องน้องมวยไทยนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาเรียนออนไลน์เนี่ยดูดิ ผมเรียนออนไลน์เห็นไหม นะครับ ก็ทุกคนเรียนออนไลน์ก็คอมเมนต์มาได้นะฮะ เนี่ยฮะอยู่เรียนออนไลน์นะบรรยากาศแม่ก็ทำงานก็สวัสดีครับเลยนะฮะท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นพวกหน้าปกของแม่นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ออฟฟิศนะฮะ คือผมจะมาเปิดรีวิวร้านอาหารรีวิวออฟฟิศนะฮะ ท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะท่านผู้ชม คือผมไม่เคยทำคู่มองในออฟฟิศแต่วันนี้ผมจะดูเรียนออนไลน์ทำไมถึงเขาเงียบกันไปเพราะว่า เป็นเวลาพักนะครับ ผมก็จะมาอัดคลิปนะฮะท่านผู้ชมไปหาอะไรหญิงไหมแม่ไปหาอะไรหญิงไหม ไม่ไปนะอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง ไปหาอะไรหญิง อ๋อมีทางเปิดไหมฮะ โอเค SC น้องมวยไทย อันนี้คือเป็นบรรยากาศออฟฟิศ แล้วก็มีคน FC ของ ป้าป้องก็เคยออกช่องไหมอะ เคย แต่ได้ไม่เคยต้องรอนายหญิงมาก่อน เดี๋ยวรอนายหญิงมาโอเค จะได้อัดในชีวิตแต่ผมขอออกเลยนะผมขอไปหน้าตรงนู้นนะรีวิวบริเวณนี่ก็คือบริการอุ้ย บริเวณด้านหน้าท่านผู้ชม นี่ FYC อยู่ที่ 407,060นะครับ คือแม่ผม ทำไมถึงเห็นแม่บ่อยนี่นะฮะ แม่ผมนี่นะฮะ นี่นะฮะ เห็นไหม นี่ก็จะเป็น บริเวณนะครับ เป็นบริเวณเคาน์เตอร์หน้าเคาน์เตอร์ นะครับท่านผู้ชม ผมก็เดินเล่นๆแหละ มีอะไรมาก ตอนนี้รอน้าหญิงอยู่นะฮะ สวัสดีนะกล้องนะฮะ ตอนนี้ no stop ห้ามหยุดแสดงว่า มีคนหยุดแน่นอนนะฮะ นี่ก็จะเป็นบริเวณที่ศูนย์ทำงานศูนย์ทำงาน นี่คือเรื่องที่หนึ่งแล้วเรื่องที่หนึ่ง no หนึ่ง no one no ครับ นี่ก็คือน้าหญิงนะฮะ นี่คือน้าหญิง ท่านผู้ชมอันนี้คือน้าหญิง ฮะเดี๋ยวเราไปทักทายที่หลังแต่ว่าเราจะเดินก่อนเราจะเดินเพื่อออฟฟิศเราจะถ่ายกันหมดเลยท่านผู้ชมก็ผมจะบอกเลยเราจะถ่ายกันหมดนะ เราถ่ายกันหมดว่า นี่คือ G0039 นะฮะอันนี้คือ G0026 นะฮะ36นะ นี่คุยกันเนี่ยนะนายหญิง ครับรีวิวบรรยากาศออฟฟิศ ท่านผู้ชม บรรยากาศออฟฟิศ นะฮะ เดี๋ยวผมนั่งตรงนี้ดีกว่า ครับสวัสดีครับ ฮะ เรียนแต่พักอยู่ นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่คุยกับหน้าเคาน์เตอร์ ท่านผู้ชม รีวิวหน้าเคาน์เตอร์ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เมื่อกี้รีวิวมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกแล้วใช่ไหมนี่ก็จะมารีวิว อีกเช่นเคยนะผม นี่นะฮะก็จะเป็น พวกคนทำประกันได้ก็จะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับก็เดี๋ยวผมไปหานายหญิงกันเลยนะครับเราไปเปิดหานายหญิง นายหญิงเดินไป แล้วไปหานายหญิงกัน Let's go ทำงานช่วงโควิดนะครับท่านผู้ชม ผมก็เลยเจอกับนายหญิงนะครับ
สวัสดีครับ ช่วงนี้ช่วงทำงาน กับเชื้อไวรัสโคโรนาหรือเรียกว่าโควิด-19 แล้วก็มีเด็กมาเรียนออนไลน์ที่ออฟฟิศ
นะครับ นะครับแล้วมาแนะนำต้นอะไร ใช่
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ กับการเรียนออนไลน์
ก็เหงานะครับเพราะอยู่หน้าจอ ไม่ได้เจอหน้าเพื่อนแต่เจอหน้าในคอมนะฮะ ผมก็ รู้สึกว่ามันเสียสายตานะวันละ5 ชั่วโมง
อืม
ใช่วันละ5 ชั่วโมง
แล้ว ความรู้ที่ได้จากการเรียนออนไลน์กับการนั่งเรียนที่ห้องเรียนชอบอันแบบไหนมากกว่ากันครับ
ไปเรียนดีกว่า
อืมเพราะอะไรครับ
ไม่เสียสายตาฮะ
ไม่เสียสายตา
เจอครูจริงเสียงจริงฮะ
อ๋อเจอครู
จริงเสียงจริง
อืมชอบการไปนั่งเรียนมากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมแต่วันนี้มาทำอะไรที่นี่นะครับ
มาเรียนออนไลน์ที่ออฟฟิศครับเพราะแม่ผมบอกว่า มันร้อนผมก็เลย มากับแม่ครับเพราะแม่ผมร้อนมาทำงาน
อืม อืม
ใช่ครับ
นะโมเก่งมากเลย
ใช่ครับนายจบโนวันนะฮะ ก็ สำหรับวันคลิปนี้นะครับผมก็ได้เจอกับนายหญิงและได้ประสบการณ์นะครับเนี่ยครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบา
อุ๊ย
ย